สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกัน เป็นบทความของคุณเปลวสีเงินครับเขียนเอาไว้เช้าวันที่สิบสามกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ชื่อเรื่องว่าซิโนแวคสองเข็มยังติดนะครับ รายละเอียดคุณเปลวบอกแบบนี้ครับเว็บกรุงเทพธุรกิจเขาลงข่าวด่วนว่าสิบสองกรกฎาคมหกสี่หนุ่มกรรชัยเผยผ่านรายการโหนกระแสว่าผลตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า ของพระมหาสมปองตาลปุตโตพระนักเทศน์ชื่อดังออกมาเป็นบวกนอกจากนี้หนุ่มกรรชัยยืนยันด้วยว่าพระมหาสมปองได้รับวัคซีนซิโนแวคครบทั้งสองเข็มแล้วผมก็ต้องร้องโถพระคุณเจ้ากัมมุนาวัตติโลโกแท้เชียวเห็นยกทีมทอล์กโชว์ทางโทรทัศน์วันก่อนหายใจเข้าเป็นโปกหายใจออกเป็นฮาสนุกสนานครื้นเครงดีไม่มีอาการ ไปซ่องสุมด้วยพวกหมู่จากไหนมาล่ะคลิปธรรมะฮาหยิกกัดเอามันสไตล์ท่านทำคนเดียวในกุฏิก็ได้ก็เลยสงสัยแค่บิณฑบาตฉันเช้าฉันเพลจากนั้นคร่ำเคร่งพร่ำบน บนภาวนาสู่ทางวิมุตติอยู่แต่ในกุฏิกิเลสไม่หนาไม่มีตัณหาพระแล้วโควิดมันจรมาถึงพระคุณเจ้าได้ยังไง ลองแจงไทม์ไลน์ดูสิญาติโยมจะได้ไปช่วยกันล่าเจ้าโควิดนอกรีดนอกรอยตัวนี้จับมามัดบังสุกุลซะถ้าพระคุณเจ้าเป็นอะไรไปพวกสามนิ้วและญาติโยมฝ่ายค้านเสียดายแย่ เพราะพระที่ เอกทัตตะธรรมพานิชนอกคัมภีร์อย่างท่านฉันอาหารชาวบ้านเลี้ยงมีแรงแล้วทำคลิปแซวนายกบ้างวิพากษ์งานบ้านงานเมืองบ้างเพชรประดับยอดมงกุฎวงการสงฆ์ไทยอย่างท่านมีกี่ มีไม่กี่รูปหรอกการทิ้งให้เป็นประเด็นฉีดซิโนแวคสองเข็มแล้วทำไมยังติดเพื่อให้เกิดมุมวิพากษ์ด้าน ว่าซิโนแวคไม่มีคุณภาพทางสร้างภูมิป้องกันนั้นก็อยากนมัสการกราบเรียนพระคุณเจ้าว่า วัคซีนทุกชนิดในโลกไม่ว่าซิโนแวคของจีนไฟเซอร์โมเดอร์นาจอห์นสันแอนด์จอห์นสันของสหรัฐแอสตราเซเนกาของอังกฤษสปุตนิกของรัสเซียเป็นวัคซีนผลิตขึ้นเพื่อใช้ในสถานการณ์ฉุกเฉินเฉพาะหน้าพูดกันเข้าใจชัดๆคือยังไม่ผ่านกระบวนการผลิตและทดลองที่ครบถ้วนตามมาตรฐานสากลกำหนดจีนอขออภัยจึงยังไม่มียี่ห้อไหนรับรองได้ถึงคุณภาพและไม่มียี่ห้อไหนรับประกันถึงความเสี่ยงว่าเมื่อฉีดแล้วจะมีผลข้างเคียงอันไม่พึงประสงค์หรือไม่ คือฉีดแล้วเป็นตายหรือสร้างภูมิต้านทานได้ไม่ได้ได้มากได้น้อยเป็นได้แตกต่างกันไปอย่างที่ทราบทั้งยังไม่มียี่ห้อไหนกล้ารับรองในมาตรฐานตัวเองสรุปคือวัคซีนยามหน้ามืดฉีดแล้วได้ผลทางจิตวิทยาส่วนหนึ่งสร้างภูมิต้านทานได้ส่วนหนึ่งไม่ว่ายี่ห้อไหนตอนนี้ฉีดดีกว่าไม่ฉีดเพียงแต่ว่าซิโนแวคสมรรถภาพทางสร้างภูมิจะน้อยกว่าเขาเท่านั้นย้ำให้พระคุณเจ้าและผู้เจริญแล้วทั้งหลายได้เข้าใจวัคซีนก็คือการเอาเชื้อเข้าไปสร้างเชื้อต้านไม่ใช่น้ำอมฤตที่ฉีดแล้วทำให้ไม่ป่วยไม่ติดไม่ตายอย่างที่บางคนเข้าใจ อย่าว่าแต่ฉีดซิโนแวคสองเข็มแล้วทำไมยังติดได้เลยอยากให้ท่านดูนี่สหรัฐอเมริกาผู้ผลิตวัคซีนไฟเซอร์โมเดอร์นาที่บางพวกกำลังปั่นว่าฉีดแล้วไม่ติดไม่ตายแล้วด่ารัฐบาลตั้งแต่ซิโนแวคอยู่ได้ทำไมไม่สั่งสองยี่ห้อเทพนี้และตอนนี้ไปถึงขั้นบางคนไม่ยอมฉีดทั้งซิโนแวคทั้งแอสตราเซเนกาด่าแล้วรอฉีดไฟเซอร์โมเดอร์นาอย่างเดียวโอเคมันเป็นประสิทธิเสรีมันเป็นสิทธิเสรีภาพของท่านและชีวิตของท่านฉะนั้นไม่ว่ากันแต่อยากให้นิทัศน์คิดผ่านตัวเลขนี้หน่อยล่าสุดเมื่อวานคือสิบสองกรกฎาคมหกสี่สหรัฐอเมริกานั้นติดเชื้อ สามหมื่นสี่พัน ขออภัยครับ สามสิบสี่ล้าน เจ็ดแสนสามหมื่นสองพันเจ็ดร้อยห้าสิบสาม รายเสียชีวิตรวม หกแสนสองหมื่นสองพันแปดร้อยสี่สิบห้า รายไม่ได้ยกมาหวังให้ ใช้ตัวเลขเคลมแต่อยากให้ดูในแง่ว่าสหรัฐผลิตไฟเซอร์โมเดอร์นาแล้วฉีดกว่าร้อยละเจ็ดสิบฉีดตั้งแต่ปีที่แล้วแต่ทำไมล่ะขณะนี้ยังติดโควิดกันทุกวันตายเพิ่มกันทุกวันในยุโรปอังกฤษเจ้าของแอสตราเซเนกาผลิตได้ห้ามส่งออกขายเอาฉีดเองก่อนดูเหมือนเอาอยู่เปิดประเทศ หน้ากงหน้ากากไม่สนช่วงชิงแชมป์บอลยูโรแห่เข้าไปยัดในเวมบลีย์เชียร์อย่างที่เห็นแพ้อิตาลียิ่งพลาดกันใหญ่ประชากรอังกฤษห้าสิบหกล้านขนาดฉีดปานอาบติดโควิดห้าล้านกว่าตายแล้วแสนกว่าตอนนี้อังกฤษกำลังวุ่นรุ่นลมหวนไม่ว่าจะฉีดอะไรเดลต้ามันไม่ไว้หน้าไว้ตาติดกันอีกงอมพระรามบอลแพ้เมื่อคืนว่าเจ็บใจคอยดูเหอะจะต้องระกำช้ำใจอีกการเข้าไปอัดกันเชียร์บอลสูดดมน้ำลายไอจามใส่กันอีกเจ็ดวันคอยฟังผลจะร้อยเข็มก็ติดอีกได้ตายอีกได้ถ้าใช้ชีวิตประมาทขอให้พระคุณเจ้าสมปองตาลปุตโตพึงสำเนียก ถ้าขนองทำเป็นสินค้าเปิดอ้าซ่าหน้ากากหรือมั่วสุมนินทานายกจะจนลืมแมสละก็ต่อให้พระคุณเจ้าฉีดไฟเซอร์หรือโมเดอร์นายี่ห้อละห้าเข็มโควิดมันก็ยังติดได้แต่ตอนนี้สังคมยกเป็นเหตุด่าทอโทษนายกว่าล้มเหลวเรื่องบริหารวัคซีนนั่นน่ะก็มีส่วนอยู่แต่ไม่ใช่ทั้งหมดไวรัสโควิดนี่ขนาดสหรัฐไม่ว่าเขาเป็นตัวการปล่อยแต่จะบอกว่าประธานาธิบดีเขาส่งสัญญาณล่วงหน้ามาหลายปีว่าไวรัสโคโรนาจะระบาดรู้ล่วงหน้าขนาดนั้นแล้วแล้ววัคซีนที่สหรัฐผลิตต้านสายพันธุ์ธรรมดาเดลต้าได้อยู่ไหมล่ะถึงได้ติดได้ตายครองอันดับหนึ่งโลกถึงวันนี้ประเด็นคิดคือถ้าสหรัฐรู้ว่าจากโคโรนาจะพัฒนาเป็นสายพันธุ์อังกฤษอินเดียแอฟริกาแรงร้ายติดง่ายตายไวแล้วก็เขาผลิตไฟเซอร์โมเดอร์นารุ่นพ่อทุกสายพันธุ์ดักหน้าไปนานแล้วจะรวยชนิดกู้ชาติอเมริกาเลยแหละ เพราะมนุษย์คิดไม่ถึงคิดไม่ทันโรคนั่นแหละไฟเซอร์โมเดอร์นายังต้องตามหลังเดลต้าอยู่ดีฉะนั้นประเด็นซิโนแวคด้วยคิดไม่ถึงว่าจะมีวันนี้คือสายพันธุ์เดลต้าเพราะตอนนั้นมันยังพอเอาอยู่แต่เมื่อเป็นเช่นนี้ก็ชัดในตัวมันว่าขนาดไฟเซอร์โมเดอร์นายังแทบเอาไม่อยู่และซิโนแวคมีน้ำยาอะไรไปรับมือ รัฐบาลผิดพลาดตรงจุดนี้ก็พลาดทุกรัฐบาลตรงคาดกันไม่ถึงและประเมินโควิดมันต่ำพอกลายพันธุ์แนวรับแนวรบทุกด้านจึงแตกนี่ก็มาใหม่อีกสายพันธุ์แล้วแลมด้าจากเปรูร้ายกว่าเดลต้าเข้าอังกฤษและอีกกว่าสามสิบประเทศแล้ว ถ้าเข้าไทยคงได้ด่ากันอีกรัฐบาลเฮงซวยสั่งแต่ไฟเซอร์โมเดอร์นาแอสตราเซเนกาด่าต่อยังไม่ได้เพราะยังไม่มีชาติไหนผลิตวัคซีนปราบแลมด้าให้นักด่าระบุชื่อตอนนี้เป็น ของเราปรับสูตรฉีดใหม่แล้วจากซิโนแวคสองเข็มเป็นซิโนแวคหนึ่งเข็มตามด้วยแอสตราเซเนกาเข็มสองภาวะนี้สิ่งที่ผมอยากให้ลองคิดกันคือเราเปลี่ยนจากจ้องจับผิดและจ้องด่ารัฐบาลเป็นช่วยกันคลี่คลายปัญหาเฉพาะหน้าให้พี่น้องลำบากก่อนจะได้ไหม อย่างที่หมอเหรียญทองและอีกหลายๆท่านช่วยกันทำในด้านที่ตัวเองทำได้แทนการจ้องด่าจ้องล้มรัฐบาลซึ่งไม่เกิดประโยชน์อะไรเลยขณะนี้จริงอยู่นายกประยุทธ์ไม่ได้ทำอะไรถูกทั้งหมดผิดพลาดบกพร่องก็มีถูกทางถูกปัญหาก็มีก็เห็นฝ่ายค้านที่เปิดอภิปรายซักฟอกในสภานั่นถูกที่ถูกทางก็ว่ากันไปตอบไม่ได้มีหลักฐานชัดก็ซัดให้จมดินไปเลย เฉพาะหน้านี้นายกคงต้องจัดการให้บริษัทแอสตราเซเนกาส่งมอบวัคซีนให้ได้ตามกำหนดเดือนละสิบล้านโดสต้องตามนั้นแต่ถ้าทำไม่ได้ใช้อำนาจห้ามส่งไปขายนอกประเทศนำที่สยามไบโอผลิตได้เดือนละสิบเจ็ดถึงสิบแปดล้านโดสมาฉีดให้คนในประเทศจนได้ร้อยละเจ็ดสิบก่อนยุโรปยังทำได้ทำไมเราทำบ้างไม่ได้ไม่ได้เอาฟรีสตังก็มีจ่ายให้ครบแล้วทำไมสัญญาไม่เป็นสัญญาของเดือนมิถุนาหกล้านโดสนั่นน่ะครบยังซิโนแวคพอก่อนเอาเงินไปให้จุฬาพัฒนาจุฬาโควิด สิบเก้า รุ่นปราบทุกสายพันธุ์ออกมาให้ได้ตามกำหนดดีกว่า คนทำงานผิดได้พลาดได้พลาดแล้วอย่าดื้อรั้นรีบแก้ไขถึงมนุษย์ด่าแต่เทวดาสรรเสริญหาวัคซีนมาฉีดปูพรมเด็ดขาดในมาตรการเจือจานชาวบ้านพอมีอยู่มีกินเฉพาะหน้าทำได้เท่านี้คนกำลังใจมาเดลต้ามันก็ค่อยๆถอยทับไปเองยังไงยังไงผมยังให้กำลังใจนายกและทุกคนที่ทำงานเจอสภาพนี้มาก่อนพบความสำเร็จทั้งนั้นผมเองยังถูกต้มถูกโกงถูกหลอกถูกรังแกถูกหัวเราะเยาะใส่หน้ามีปัญหาแค่ไหนที่สะเอะอยากเป็นเจ้าของหนังสือพิมพ์กับเขาก็ก้มหน้าทำไปไม่ได้เสื่อมเพราะเสียงด่าไม่ได้ก้าวหน้าด้วยเสียงเชียร์ผิดถูกนัดทำมันไปด้วยสุจริตใจมุ่งมั่นแล้วรอดนะครับนี่แหละสิ่งที่ทางด้านคุณเปลวสีเงินนั้นได้เขียนเอาไว้ในเช้าวันที่ สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับกับเรื่องของซิโนแวคสองเข็มยังติดครับ